เรียนท่าน คณะกรรมการ ที่เคารพทุกท่าน กับผมนายอดุลอินแก้ว ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษโรงเรียนชุมแพพิทยาคมสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น ผู้ขอรับการประเมินผู้อำนวยการสถานศึกษา เลื่อนเป็นวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ด้วยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายสพทวิถีใหม่วิถีคุณภาพ ในมิติการขับเคลื่อนโอกาส ได้แก่ การเข้าถึง ความเท่าเทียมการมีอาชีพการมีงานทำและมีรายได้ อีกทั้งนโยบายของสพม.ขอนแก่นที่กำหนดให้ โรงเรียนในสังกัดขับเคลื่อนการจัดการศึกษาภายใต้รูปแบบ อาชีวนวัตวิถีสู่การเรียนรู้ ด้วยเหตุนี้เองผมจึงมีแนวคิดในการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษาพอเพียง เพื่อสร้าง นักเรียนสู่ความพอเพียง และก็พัฒนาคุณภาพผู้เรียนของโรงเรียนชุมแพพิทยาคม ซึ่ง ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานพบว่า ครูนักเรียนผู้ปกครองและก็ชุมชน ร้อยละหนึ่งร้อย มีส่วนร่วมในการวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน สภาพที่พึงประสงค์ ยกร่างหลักสูตร ใช้หลักสูตรและก็ร่วมประเมินหลักสูตร ท้องถิ่นด้วยกัน นะครับ นักเรียนสามารถถอดบทเรียนจากการเรียนรู้ เกิดคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีจิตอาสา มีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง สามารถดำเนินชีวิตได้สอดคล้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างมีเหตุผล นักเรียนมีทักษะอาชีพ เกิดการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นจากปราชญ์ชาวบ้าน สามารถดำเนินชีวิตที่รับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม และปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมก็คือเก่งดีมีสุขได้ ครูโรงเรียนชุมแพพิทยาคม มีหลักสูตรท้องถิ่นที่ส่งเสริมทักษะอาชีพ โดยใช้ชุมชนเป็นฐานบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อใช้สำหรับการจัดการเรียนรู้ แล้วก็ชุมชนท้องถิ่น ปราชญ์ชาวบ้าน มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาในครั้งนี้ ผลจากการดำเนินงานส่งผลให้โรงเรียนชุมแพพิทยาคม ผู้บริหาร คณะครูและนักเรียนได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่อง เป็นแบบอย่างที่ดีหรือ best practice ดังต่อไปนี้ หนึ่ง โรงเรียนเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบสาม เมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง นวัตกรรมการพัฒนารูปแบบการบริหารโรงเรียนคุณภาพด้วยนวัตกรรมช้างน้ำโมเดล ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง การคัดสรรรางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับภูมิภาค จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา สาม นวัตกรรมการขับเคลื่อน ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนวัตกรรมช้างน้ำโมเดล ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน การคัดสรรรางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับภูมิภาค จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา สี่ นวัตกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โดยใช้นวัตกรรมช้างน้ำ พลัส โมเดล บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเสริมสร้างทักษะอาชีพของของนักเรียน โรงเรียนชุมแพพิทยาคม แล้วก็ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง การคัดสรรรางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับภูมิภาค จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ห้า ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา หรือสมศ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีผลการประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยมทั้งสามมาตรฐาน คือด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ และกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หก โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ็ด นวัตกรรมโรงเรียนสร้างคนพลเมืองสร้างชาติให้เห็นคุณค่าการทำความดี ขาวเขียวอาสากล้าดีได้รับรางวัลผลงานที่มีคุณภาพดีเยี่ยม โรงเรียนขนาดกลาง ผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้วยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่สิบสู่การปฏิบัติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านจิตอาสาด้วยหัวใจการเป็นพลเมืองดี ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน แปด นวัตกรรมถนนสร้างคนดีสู่วิถีที่ยั่งยืน ได้รับรางวัลงานที่มีคุณภาพชมเชย โรงเรียนขนาดกลาง ผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้วยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่สิบสู่การปฏิบัติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านวิถีคนดีมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เก้า ได้รับรางวัลชนะเลิศอาหารเครื่องดื่มและสมุนไพร กิจกรรมการประกวดนวัตกรรมการเรียนด้านอาชีพและผลิตภัณฑ์หนึ่งโรงเรียนหนึ่งอาชีพหนึ่งนวัตกรรม นำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์โรงเรียนภายใต้โครงการ Connect อี ดี จากสพม.ขอนแก่น สิบ ตัวผมเองผู้บริหาร ได้รับรางวัลผู้วิจัย และพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีด้านการบริหาร โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับประเทศ ได้ระดับดีเยี่ยมประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้บริหารได้รับรางวัลเหรียญเงิน ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมระดับมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน โครงการประกวดรางวัล ทรงคุณค่าสพทหรือโอเบกอวอร์ดครั้งที่สิบเอ็ดประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบสอง ครูผู้สอนได้รับรางวัลวิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการจัดการเรียนการสอนโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับประเทศได้ระดับดีประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูผู้สอนได้รับรางวัลบุคคลอันทรงเกียรติ ภายใต้โครงการทูตความดีศรีสยาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาขาครูผู้ส่งเสริมทักษะชีวิตและสร้างแรงบันดาลใจด้าน งานศิลป์สร้างสรรค์คนดี สี่ ครูผู้สอนได้รับรางวัลคุชชนคนคุณธรรมระดับดีเยี่ยม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสอง สิบห้า ผู้บริหารและครูผู้สอนได้รับรางวัล การวิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับดีเยี่ยมระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสอง และ สิบหก ครูผู้สอนและนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับชาติการแข่งขันเวทคณิตระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด กล่าวโดยสรุปจากผลงานดังกล่าวจะเห็นได้ว่า โรงเรียนชุมแพพิทยาคมมีความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางอาชีวนวัตวิถี มีหลักสูตรท้องถิ่นที่มีคุณภาพสำหรับการจัดการเรียนรู้ทุกระดับเพื่อให้เกิด อุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง สามารถดำรงชีวิตได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีทักษะอาชีพ เป็นพลเมืองดีของสังคม โรงเรียนชุมแพพิทยาคม สร้างโอกาสทางการศึกษาสร้างคุณค่าสู่สังคม กับผมนายอรุณอินแก้ว ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้สวัสดีครับ